Cinema.
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่แตง ละครคุณธรรมขอเสนอตอน แม่ค้าขายกล้วย ณ เช้าวันหนึ่ง มินเนี่ยนและแม่ของเขา ไปขายกล้วยที่ตลาด
แม่หนูไม่อยากไปโรงเรียน เพื่อนล้อว่าหนูเป็นลูกแม่ค้าขายกล้วย หนูอาย
ลูก แม่อาจไม่มีเงินทองมากมาย แต่แม่มีความตั้งใจจะให้ลูกได้เรียนสูงที่สุดเท่าที่แม่ทำได้
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้
ลูกแม่ค้ากล้วย มาเรียนไปทำไม เดี๋ยวก็ขายกล้วยต่อเหมือนแม่อยู่ดี
แม่ค้า กล้วยวันนี้สุกงาม หวานเหมือนเดิมเลยค่ะ ขอบคุณที่ขยันแบบนี้ ลูกคุณโชคดีมากเลยนะคะ
หนูขอโทษแม่ หนูจะไม่อายอีกแล้ว หนูจะตั้งใจเรียนให้สุดใจ
แม่ไม่รวย แต่แม่ภูมิใจในสิ่งที่แม่ทำเพื่อหนู
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อาชีพ ไม่ว่าต่ำหรือสูง หากสุจริตก็มีเกียรติในตัวเอง จงภูมิใจในสิ่งที่พ่อแม่ทำเพื่อลูก ขอบคุณที่รับชมค่ะ